บายดีพี่น้องมีมาตักน้ำพี่น้องตักน้ำกลางป่าพี่น้องกับลูกสาวตักไอ้น้ำไอ้คำพี่น้องมันไหลตลอดปีพี่น้องตลอดแรงเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องลูกสาวบนหายอยู่ข้างล่างพี่น้องพี่น้องอยู่กลางดงกลางป่าพี่น้องเขลียรจักมาพี่น้องเส้นทางบรรยากาศนี่กกไม้ใหญ่พี่น้องแถวนี้ มันก็เลยมีน้ำเส้นทางพี่น้องมาไกลเติบพี่น้องกลางป่าพี่แนีะน้ำคำนะพี่น้องมันหอมน้ำมันออกมาจากไอ้ลักไม้เนี่ยพี่น้องมันมีป่าลายมันก็เลยน้ำน้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบ่งพี่น้องไปในพี่น้องเส้นทางข้างล่างมันเป็นจุกลุกพี่น้อง พุ่นลูกส้าหายอยู่ข้างล่างสไลตลอดหนาฝนหนาแล้งพี่นอ้องดูนี่มสไลด์บูยุดเลยพี่น้องมีต้นไม้ใหญ่พี่น้องนี่น้ำมันนี่ชื้นเย็นยนะพี่น้องน้ำมันเย็นนั่นแหละอาบเด้อมีแหง้งมีแต่ป่าไม้ใหญ่หญๆพี่น้องต้นแหง้งใหญ่ นี่เขาโมตัดไม่ทำลร้ป่าเนาะยูมองนียหน้าหมเกระดูกสมบูรณ์พี่น้องหน้าพี่น้องอยู่ข้างล่างนสิไหลตลอดน่ะชิกกกสิขวดมากินพี่น้องมันหอมพี่น้องทางลงกับพี่น้องเป็นโศกเป็นเหว ยางล่างพืชพักในวรดมสมบูรณ์แล้วพี่น้องวนน่ามันน้ำมันไหลตลอดพี่น้องป่าพวกพักนามพวกพักไอพักแวนนับมี่พี่น้องพักแวนพักขยังก็บมี่พี่น้อนนงน,นี่พี่น้อง แนวหน้ามันไหลตลอดปีเน่พ okay. ี่น้องมันบม่เคยเหือดแห้งนะพี่น้องมันก็เลยมีอุรมสมบูรณ์อยู่ข้างล่างพ่น้อปลูกเครื่องปลูกของทางพุ่นพี่น้องมันจะปลูกพวกหมูหมักแตงอยู่ข้างล่างหน้ามันไหลลงไปบนเศษนองไว้พี่น้องบนเศษนองไว้พนปลูกได้ตลอดพี่น้องนี่มีกอไม้พี่น้องให้ถ่ายรอบพี่น้องมึงกอกถ่ายได้วลูกแป๊บนึงถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน บรรยากาศนี้ดีพี่น้องแถวนี้มันเย็นนะพี่น้องคอนทอนมาอยู่เหนียวมีแห้งและเบื้องน้ามันเลยพี่น้องเขียดก็แตกโคบพี่น้องนี่บอกพี่น้องเขียดก็ลายพี่น้องเขียด ตเก็บน้อยพี่น้องนี่พี่น้องกอกเอาเลยพี่น้องบม่ได้เปิดได้พี่น้องมันไหลเองมันใส่ใส่พี่น้องพอ หอมบ้างเลยหอมเนาะหอมไม่ห่วยแล้วเนี่ยนะมันน้คำคัมอยู่นี่เขากินเป็นเท่าไรปีอะไรพี่น้องตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้าันผู้อะไรพี่น้องแต่ก่อนมันสิไรธรรมชาติของมันอันนี้เพิ่นเอาท่อมาใส่พี่น้องลูกสาวพี่นอ้องกอดอยู่นี่แต่ก่อนมันสิไรแตลอดเลยเพิ่นเห็ดบอ่อผักไว้พี่น้องมี่บอลมีบอ่อผักพี่น้องแต่บางทีตอกจากบอ่อมานี่พี่น้อง น,นี่สิไหลตลอดน้อยสิกอกส่ขวดเมื่อไว้กิน,เ,กนเสยเย็นก็ได้พี่เนาะ้าเขาไม่อยากเส่ก็ได้ชิมบ้าง <c oughs> เ,เ,เนี่พม่น้องาชิมเนา ขอแซ่บพี่น้องหอมน้ำธรรมชาติพี่น้องน้ำจากต้นไม้กินแล้วมันสีเย็นพี่น้องมันสะมีมีแหงนะน้ำมันแบบน้ำมันออกมาจากกกไม้นะพี่น้องน้ำไอ้น้ำเขาคายก็มีอยู่พี่น้องเป็นขวดนะแต่เอาบ่อยากเอามากินมไปนี่มาก๋อยพี่น้องมันหอม thay mươi cặp, you know, bằng bán kite out of you know one kilo over the you know bằng luk sour cock you know sour cock nó lại nèo you know nèo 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 ใครๆจะคิดนี่ก็ได้หงชาวันกกองได้จะขวักห่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดกล้วพี่น้องงั้นพอกองใช่ไห้หลายกองแล้ว ล้าห่อนพี่น้องเดอนนี้เดอนไม่ชาเดอนในมันห่อนเนาะเขาถือขู่มาพี่น้องโต้งอาบเย็นยังยิี้เสียงนกกดห้องอยู่พี่น้องนอกโน,กนกพวกอันนี้ยังลายพี่้องกระอกพวกแรนพวกยังยังลายในบันพวนมีต้นไม้ใหญ่ พวกจนพรอนพวกอันนี้หลายเดี๋ยวจากเมื่อจะไปหาพี่น้องเมืองนี่พี่น้องบรรยากาศเนี่ยหมักยางหมักยางนี่ลายลายพี่น้องแถวเนี้ยหมักยางหมักไฟพวกนี้พี่น้องในป่านี่ะพี่น้องแล้วลังไม่สาเอาเลยพี่น้องในที่ไปหามักไฟเอาพวกไฟกิกน มองอย่างไรมองอยู่พุ่นบ่ลลงอยู่ไอ้นาโทกบะดอกบุปีนี่มองนาเหล่านได้ก็มองใงญ่ๆไปเท่าเกิดนะเขากอกแล้วใส่ขวดนะพี่น้อง ไอ้เหวนเอากอกแล้วเอาไอใส่กระสอบไอกะเอาใส่รถจักรนาะขันมาหามเอาไก่พี่น้องเอาจักมาสำเนีากระหูจักเแ็ดเวียกแหละพี่น้องเด็กน้อยอยู่บ้านลูกคนหนึ่งเข่าก็เป็นร่างถวยก็ได้ของเฮียตปอห่าเลยพี่น้องจะขึ้นมอแหละปีนี้ น้องผู้พี่น่องมีน้องเพิ่งอีกอ,อยู่เพื่อนน้องผู้น้องเพิ่งแล้วก็น,น้องผู้ลูกชายหล่าข่อยพ่อแม่เพิดแล้วคือคือชาวจันทร์กล่องมาประมาณสิบใบขวดนี่ข่อยห่อนกันถือขู่มาอาบ บอ่อนี่เพิ่นเพิ่นกะสิเอาแยงอันนั้นไว้อยู่ให้อันนั้น,นมันตกลงไปพี่นอ้องบอยไอ้ใบมงใบไม,ม,ไม,ไม้ตกลงไปนะฮะเพิ่นสิเฮ็ดบอ่อผักไว้ทำมันสิไหลลงมาหันแล้วก็ไหลลงมานี่ต่อพี่นอ้องเมื่อหนึ่งเกอกทเทือดลง เมื่อหนึ่งมากอกาะเธอนึ่งเกาะได้ไปเหิงนหมนเน่ยเป็นอาทิตย์ฮอดบ่เพื่อนเขากินหลายเนะาะผมวันสามสี่มือ่อพี่น้องมากอกเะื่อนึอนนงเจ็ดคนเนาะเพื่อนเราเจ็ดคนกินประมาณสามมือ่อพี่น้องดก็มากอกใหม่พี่น้องกอกถูกสามมื่อแหล,ละ ว่าน้ำใสมันมีอยู่แล้วเนาะพี่น้องน้ำใสกะมันมีน้ำเพิ่นได้มากเลยพี่น้องเมื่อหลังที่ถ่ายไปถ่ายบนน้ำใส้เห็นพี่น้องบ้างนี่น้ำกินพี่น้องจับจกคลิปไว้สำเนียงก่อนได้พี่น้องเดี๋ยวสี่คนไอ้คนขวดใส่กระสอบใอยลูกก่อนพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเพื่อเขาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามนั่นแล้วพี่น้องฝากกดแชร์นะพี่น้องมีอะไรกดแน่ๆพี่น้อง สบายดีพี่น้องน,นี่พีน่น้องใช้รถเลยพีน่น้องสิมือหือวัน